คลิปนี้นะครับ FEONYX จะมาพูดกันถึงบริการเติมเกมราคาถูกมันมีข้อดีกว่ายังไงและมันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันครับนอกจากนั้นเนี่ยผมได้ทำการเปิดร้านเติมเกมของตัวเองอันนี้กูสปอนตัวเองอะเป็นไงล่ะ <laughs> เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในคลิปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับคุณผู้ชม ก็ขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX และช่องในเครือทั้งหมดด้วยไม่ว่าจะเป็น Waller Trick หรือว่า Waller Skin นะครับหลังจากนี้เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรหลายๆอย่างนะครับทำให้ในช่วงก่อนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของคลิปซ้ำหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนาะที่ผมแบบว่าอาจจะไม่ได้ลงแรงลงมือทำเหมือนแบบแต่ก่อนอะที่มันแบบว่าอาจจะมีความแบบใส่ปังปังปังคลิปต่อคลิปต่อคลิปต่อคลิปอะไรอย่างงี้เนาะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาทำกันอย่างเต็มที่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสุขภาพดีขึ้นแล้วดีขึ้นมากๆแล้วก็มีเวลาแบบเต็มที่แล้วนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันก่อนที่หัวข้อทำไมเราต้องเติมเกมข้างนอกกับร้านเติมเกมทำไมเราถึงไม่กดเติมตรงกับเกมถ้าใครจะเติม Valorant นะครับสามารถที่จะเติมกับ PROUD TOPUP ได้เลยนะครับอันนี้เป็นร้านของ FEONYX เองนะครับ FEONYX เป็นคนสร้าง FEONYX เป็นคนรับเติมทั้งหมดรับจบทุกอย่าง <laughs> รับรองว่าปลอดภัยไร้ refund แถมถูกกว่าด้วยครับอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดในประเทศหรอกแต่มันก็ถูกอะ มาเราจะมาพูดกันถึงแหล่งการเติมกันบ้างนะครับแหล่งการเติมเนี่ยจริงๆนะครับเว็บเติมเกมหลายๆเกมหรือว่าแทบจะทุกเกมในไทยไม่ใช่แทบทุกเกมเดี๋ยวแทบทุกเว็บในไทยนะจะมีแหล่งที่มาจากคนคนเดียวกันสมมุติว่าเราเนี่ยเติมบริการของ Riot นะครับ Riot เนี่ยจะปล่อยการเติมนะครับมาให้กับ reseller หรือว่าตัวคล้ายๆกับเป็น dealer คนที่เป็นนายหน้าอีกทีหนึ่งมาปล่อยให้กับเจ้าอื่นๆในประเทศไทยนะครับซึ่งของประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีอยู่ชื่อนึงชื่อ C แล้วกันบอกว่าชื่อ C <laughs> นะครับเป็นคล้ายๆกับซัพพลายเออร์เออเป็นคนที่แบบว่าเป็นนายหน้ารับมาเติมตรงจาก Riot อีกทีหนึ่งอันนี้คือวิธีการที่ถูกนะครับเราก็จะส่งระบบตรงนี้ไปเติมกับตรงนี้แล้วก็มีกำไรเล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่ละบางร้านน่ะก็คือแบบว่าอาจจะตั้งราคาอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่เขาไปนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมแหละแล้วก็ถ้าการที่ร้านไปเติมอย่างเงี้ยมันจะมีความปลอดภัยสูงมากๆซึ่งร้านเราก็ทำแบบนั้นอยู่นะครับโดยที่เราจะเติมตรงกับบริษัทหรือ reseller dealer จาก Riot เพียงเท่านั้นนะครับเราจะไม่เข้าไปเติมในแบบว่ากลุ่มมืดหรือว่าอะไรพวกนี้ถ้าสมมติว่ามันมีแบบกลุ่มมืดนะครับอันนี้มันก็จะมีความเสี่ยงขึ้นมาหน่อยตรงที่เราไม่รู้แน่ชัดว่าเขาไปเอา point ตรงนั้นมาจากไหนอาจจะมาจากการที่ไปหักจากค่าเงินหรืออะไรต่างๆในต่างประเทศนะครับอันนั้นต้องระวังแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้จะมา discredit ร้านไหนเพื่อให้ร้านตัวเองเนี่ยมันดูดีขึ้นหรือว่าดูยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เราแค่โอเคบอกหลักการในการเติมก่อนว่าถ้าสมมติว่าเติมแบบนี้นะมันจะปลอดภัยกว่าสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นข้อดีต่อผมเองแล้วก็ข้อดีต่อคุณลูกค้าด้วยบางคนที่แบบว่าเอ้ยมันก็ได้ point เหมือนกันมันก็เติมเหมือนกันนี่พี่ผมเติมมาก็ไม่มีปัญหาอะไรอ่าโอเคก็แล้วแต่บุคคลไปถ้าใครดวงดีก็ดีไปแต่ถ้าใครดวงไม่ดีแต่เจอโดน refund มาไอดีเนี่ยโดนแบนเลยนะครับนี่ยังไม่รวมถึงการโดนโกงอีกนะยังไงก็ต้องดูร้านดีๆที่มันน่าเชื่อถือหน่อยนะครับ เอาละเรามาดูวิธีการเติมกับพราวกันบ้างนะครับพราวหรือว่าร้านเติมเกมของเด็กชายชวานวุฒิสุดหล่อ <laughs> เอาละนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมว่าจะทำให้มันแบบเป็นสเกลเล็กๆไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคมีหลายๆอย่างที่เราพอจะทำได้เนาะอย่างเช่นผมสามารถที่จะทำกราฟิกได้บ้างนะครับรวมถึง motion graphic การตัดต่อการโปรโมทเนี่ยเราก็ใช้ตัวของ FEONYX แหละในการโปรโมทนะครับเดี๋ยวอาจจะขยายไปในช่องทาง TikTok ด้วยทำจากเล็กๆไปก่อนมันอาจจะไม่ได้แบบโหดูยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นเพราะว่าทำคนเดียวเนาะมันก็จะช้านิดนึงนะครับตัว Proud ตัวนี้นะครับผมก็จะมีเกมให้เติมเนี่ยจริงๆมากกว่านะมากกว่า สามสิบสอง เกมในไทยตอนนี้นะครับคุณที่แบบว่านึกถึงชื่อเกมอะไรออกเนี่ยลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับในแฟนเพจของ PROUD TOPUP ไอ จี Instagram ของ PROUD TOPUP นั่นเองครับจะเน้นสองช่องทางนี้เป็นหลักก่อนนะครับในเรื่องของ ไลน์ แอดเนี่ยยังไม่ได้ทำแล้วก็ตัวของช่องทางอื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำแต่หลักๆตอนนี้นะครับเราจะรับเติมอยู่สามเกมที่มันดังมากๆนะครับอย่างเช่น อาร์ โอ วี พับ จี Mobile นะครับแล้วก็ Valorant นั่นเองผมขออนุญาตเริ่มจากสามเกมหลักๆนี้ไปก่อนนะเพราะว่ามันจะต้องมีการวางระบบหลายๆอย่างนะครับแต่ถามว่า Free Fire Genshin Ragnarok ตัวของ Delta Force Arena Breakout อะไรเงี้ย Mobile Legends One Punch Man Blood Strike มีหมดนะครับมีหมดทุกอย่างเลยสามารถที่จะเข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้ตอนนี้คือแบบว่ามันยังทำป้ายไม่ทันแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสาธิตการเติมกันต่อเลยดีกว่าครับแล้วครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว ไอ จี กันก่อนแล้วกันนะครับเข้ามาที่ ไอ จี เนาะแล้วก็ search ได้เลยนะครับว่า PROUD TOPUP นะครับไม่มีตัวอักขระพิเศษไม่มีตัว S ตัวอะไรทั้งนั้น PROUD TOPUP ตรงๆแบบนี้เลยอันนี้คือของจริงแน่นอนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนดูแพ็กเกจหรือว่าเกมที่ตัวเองอยากจะเติมก่อนนะครับสมมติว่าผมอยากจะเติมตัวของ Valorant ใช่ไหม Valorant เนี่ยผมก็จะมีแพ็คจริงๆมีเยอะกว่านี้นะสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้อยากเอาแพ็คไหนรวมกับแพ็คไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับหรือว่าถ้าแบบว่าอยากได้ราคาทั้งหมดจริงๆเดี๋ยวผมจะทำเป็นป้ายไว้ให้แล้วก็ส่งให้นะครับอ่ะสมมติว่าผมอยากเติมตัวของ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ วี พี นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บาทนี่คือราคาปัจจุบันที่สุดแล้วนะครับก็ทักเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนแล้วก็ข้อความนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีการส่ง คิว อาร์ Code มาให้นะครับเสร็จแล้วทุกคนเนี่ยก็สแกนจ่ายเงินได้ตามปกตินะครับเสร็จแล้วเนี่ยค้าส่งสลิปเสร็จสมมุติว่าอันนี้มันเป็นสลิปของผมนะผมก็ส่งสลิปไปเนาะเสร็จแล้วนะครับให้ทำการกรอกนะครับผมตัวแท็กกับชื่อเพียงเท่านั้นเลยนะครับสมมุติว่าผมเป็น PROUD TOPUP slash อ่า slash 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 หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้ายอดเงินมันเข้าแล้วเนี่ยแล้วก็มีการส่งตัวแท็กมาแบบถูกต้องแล้วนะครับให้พยายามตรวจสอบอีกทีนึงว่ามันถูกต้องหรือเปล่าสำหรับแท็กของคุณนะครับเราก็จะทำการเติมให้ลูกค้าทันทีนะครับไม่เกินสามนาทีเนี่ยพอยเข้าแน่นอนนะครับส่วนแท็กตัวเนี้ยเราจะไปดูจากไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเข้าไปดูในเกมครับข้างบ้านกูก็เต้นไม่พักเลยตอนนี้พอดีว่ามันเป็นงานสงกรานต์นะถ้าใครจะกลับบ้านหรือว่าเดินทางก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้สนุกสนานกับสงกรานต์อย่างเต็มที่เนาะแล้วทำไมตัวนี้มันแหลกๆมันเนี่ยนะครับให้เข้ามาที่ทางด้านขวามือนะครับตัวเนี้ยมันจะมีแท็กของเราอยู่เห็นปะ PROUD TOPUP hashtag no แปดนะพิมพ์ไปได้เลยไม่ต้องเว้นช่องนะครับผมไม่ต้องกด space bar ตรงที่ hashtag นะครับอ่ะหรือจะเป็นอีกแบบนึงนะครับนี่เข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับกดเริ่มเข้ามานะครับในโหมด unrated หรือว่า deathmatch อะไรก็ได้นี่มันก็จะมีตรงนี้อยู่ให้เราเอาเมาส์เนี่ยมาจิ้มตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมา PROUD TOPUP เว้น hashtag no แปดแต่เวลาที่เราเอาไปพิมพ์เนี่ยเราไม่ต้องเว้นนะครับเราพิมพ์ติดกันไปได้เลยนะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชม แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Facebook กันบ้างนะครับ ยู อาร์ แอล ของ Facebook Fanpage ของ PROUD TOPUP จริงๆเนี่ยจะอยู่ที่นะครับ facebook dot com slash proud top up เลยนะครับไม่มีตัว S ไม่มีอักขระพิเศษ ไม่มีจุดไม่มีอะไรตามแต่นะครับถ้าสมมติว่าเจอเพจที่มันไม่ใช่ก็ระวังกันด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีผู้ติดตามจริงเนี่ยสิบเจ็ด คน <laughs> เพิ่งเปิดไงเพิ่งเปิดอ่ะเราก็จะมาดูแพ็คเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ส่วนนี้เนี่ยมันอาจจะมีกิจกรรมนั่นนี่ด้วยนะครับยังไงก็ฝากมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ใช่สิกดติดตามไว้ให้ด้วยนะในตัวของ PROUD TOPUP นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาส่งข้อความเหมือนเดิมนะครับโดยที่เราก็จะบอกไปว่าเราอยากได้แพ็คนั้นแพ็คนี้อ่ะอยากได้แบบว่า skin ตัวนี้ทั้งชุดนะครับเราก็จะมาดูราคาเลยว่าเอ้ยทั้งชุดเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็จะมีไอมีป้ายเล็กๆติดไว้นะว่าแค่ปืนแค่มีดทั้งชุดนะครับทั้งชุดตัวนี้ก็จะอยู่ที่สามหกห้าศูนย์อะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะเราก็บอกไปเลยว่าเติมแพ็คสามหกห้าศูนย์ครับแล้วก็ใส่แท็กใส่ชื่อเหมือนกับ ไอ จี เลยเสร็จแล้วก็กดส่งไปทางร้านก็จะส่ง คิว อาร์ code มาให้ในการโอนเงินนะครับพอโอนเงินเสร็จยอดเข้าเสร็จเนี่ยก็จะเติมให้ทันทีไม่เกินสามนาทีพอยเข้าแน่นอนครับถ้าคุณโอนเงินแล้วนะอ่ะนอกจากนี้ก็จะยังมีตัวของ PROUD TOPUP นะครับที่เป็น ไอ จี เนาะ PROUD TOPUP ที่เป็น Twitter หรือว่า X นะครับแล้วก็ช่อง PROUD TOPUP นั่นเองนะครับในอนาคตก็จะมี TikTok แล้วก็มี ไลน์ แอดด้วยยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับก็เป็นร้านเล็กๆที่เพิ่งมาทำนะถ้าใครอยากสนับสนุนแล้วก็สามารถที่เข้าไปสนับสนุนกันได้นะครับก็จะทำให้เต็มที่นะแล้วก็คอนเทนต์เนี่ยก็ยังจะไม่ทิ้งไปไหนเดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์เสริมเข้ามาไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Mobile นะครับที่เราไม่ได้เล่นกันมานานละเก็บตังค์สักนิดนึงเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีพวก ซี โอ ดี นะหรือว่า Battlefield เข้ามาด้วยยังไงก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับได้เวลาที่จะก้าวออกจาก safe zone ของตัวเองฝากร้าน PROUD TOPUP ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ดูด้วยนะครับผม <laughs> โอเค